ในวันหยุดยาวต่อเนื่องและตรง
ค่ะ
เอาละฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาดูแน่นอนเดี๋ยวเป็ด
บุญสารทไทย แรม 15 ค่ำเดือน
การแสดงของสะพานแขวน
10 ที่วัดบางแตนตำบลบางแตน
แห่งนี้นะคะแล้วก็
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี พระครูโกศลถาวรกิจเจ้าอาวาสวัดบางแตนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีประธานฝ่ายฆราวาส
พาไปสงพาไปอะไร ต่างๆกันขึ้นมาเนี่ยนะครับมีเป็นบริเวณอย่างนี้
พร้อมด้วยนายสุนทรวิลาวัลย์
ก็นัดหมายกันว่าหลังจากที่
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี
เกี่ยวข้าวทำนาในฤดูทำนาเสร็จแล้วเนี่ยน้ำก็จะหลากลงมานะครับก็จะเริ่มเอาตั้งแต่ช่วง
นายอำนาจวิลาวัลย์ สสปราจีนบุรีเขต 1นายเศรษฐวุฒิวงศ์เลอวุฒิ นายอำเภอบ้านสร้าง
วันศาสตร์ไทยก็คือวันนี้
นายบุญเตือนอินคง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแตน
เป็นวัน แรม 15 ค่ำเดือน 10จนไปถึงในช่วง
นายพยนต์พฤกษากำนันตำบลบางยาง ร่วมในพิธีเปิดงานแห่พระทางน้ำ
ฤดูลอยกระทงที่ว่าเนี่ยเรามีเวลา
แข่งเรือยาวโบราณ
ท่านก็ได้ ช่วยกันจัดงาน
ในการสืบสานประเพณีบนสายน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีเหนือจุดบรรจบสามแม่น้ำ
แห่ พระนะครับทางน้ำ ในสมัยโบราณเนี่ยเวลา
ระหว่างแม่น้ำปราจีนบุรี
นานอยู่พอสมควร
บรรจบรวมกับแม่น้ำนครนายก
แล้วหลังจากที่ทำบุญแห่พระไปเสร็จถวายพระป่า
รวมเป็นปากน้ำบางปะกงประจำปี 2566 สุดยิ่งใหญ่ งานจัดระหว่างวันที่ 14-16 ตุลาคม ณ วัดบางยาง วัดบางแตนอำเภอบ้านจังหวัดปราจีนบุรีท่ามกลางนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นโดยขบวนแห่พระทางน้ำพร้อมถ้วยพระราชทานในการแข่งขันเรือยาว 55 ฝีพาย 30 ฝีพาย และเรือชุมชนจากวัดบางยางถึงวัดบางแตน ขบวนเรือรวมจำนวน 50 ลำ
พระนะครับทางน้ำ ในสมัยโบราณเนี่ยเวลานานอยู่พอสมควร แล้วหลังจากที่ทำบุญแห่พระไปเสร็จถวายพระป่าไปเสร็จแล้วเนี่ยกลับขากลับมาเนี่ย โดยปกติก็จะมีมาจากทุกหมู่บ้าน แล้วขากลับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของตำบลบางแตนณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
1 2 3
นะ ในสมัยที่เอาย้อนยุคไปแต่เอาแค่หลวงปู่จำได้แล้วกันนะ เราก็ชอบมากเวทีแห่พระทางน้ำเนี่ยงานไหนงานนั้นเลย ที่วัดเนี่ยจะแห่ถึงสามจุดด้วยกัน จุดแรกก็วัดบางกระเบา จุดที่สองก็วัดไฟสางสี จุดที่สามก็วัดหินดาดที่ดงน้อย แต่เนี่ยก็เรียกแห่พระป่าไปนะก็เอามีเท่าที่หาได้กล้วยอ้อยอะไรแล้วต้นสูบลูกไม้ก็ใส่กันไป แล้วมาที่หลังเนี่ย ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนคิดที่ว่าเอาพระลงเรือแห่ไปด้วย ในยุคก่อนๆนั้นน่ะเพียงแต่เอาต้นสูบลูกไม้เนี่ยเอาไปถวายพระอุชาหลวงปู่จาดที่วัดบางกระเบา แต่เดิมมานะไปทำวัดแล้วเอาไปถวายท่านหลวงปู่จาดเนี่ยท่านจะทอดกล้วยน้ำว้า แล้วมาทีหลังเนี่ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันใครเป็นคนคิด นะตัวก็ไปเขาทุกทีแต่ไม่รู้ใครเป็นคนคิดคิดเอาพระลงเรือแล้วก็แห่พระไปด้วย อย่างที่ท่านอำเภอท่านผู้ว่าท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย ขาไปก็ไปถึงโน่นแล้วก็เมื่อถวายพระป่าแล้ว หรือถวายต้นปลูกลูกไม้แก่หลวงปู่จารย์แล้ว ก็จะ เขากำลังจะสร้าง ก็ขากลับล่องลงมาก็หนุ่มๆสาวๆนะเรือเป็นร้อยๆลำเลยสมัยนั้นน่ะ เรือมาเล็กมั่งใหญ่มั่งมันเรือพายทั้งนั้นน่ะมันไม่มีรถ
ครับ
ก็เล่นน้ำกันมาตลอด เลยตั้งแต่บางกระเบาถึงบางแตนเนี่ยบางที6 โมงเนี่ยยังไม่กลับบ้านกันเลยเล่นน้ำกัน
อะไรบ้างพี่
มีหมูมีไก่มีเครื่องในไก่ค่ะ แล้วก็น่องติดสะโพกค่ะ
ต่อวันนี่ได้ประมาณเท่าไหร่รายได้
อ๋อวันนี้ยังไม่รู้ค่ะ
วันเนี้ย
แต่เมื่อคืนหนูได้8,000กว่าบาท
กับคุณรายงานนัทนันถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ